สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ก่อนที่นางฟ้า Random of Love จะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ มี topic ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ สับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าความรักคืออะไร ความรักคือการรักตัวเอง ถ้าเรารักตัวเองนะคะ เราจะมองเห็นคนที่รักเรามากขึ้น ชัดเจนขึ้น คนจะรักนะคะ นั่งสวยๆเขาก็รักนะคะ ค่ะ Random วันนี้ topic วันนี้คือ รักที่จบไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณได้เจอรักใหม่แบบไหน กับคนที่จบไปแล้วเราไม่พูดถึงนะคะ ทีนี้เรามาเอารักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นเช่นไร ให้ไพ่บอกทีค่ะ คุณจะได้เจอไหม คุณผู้ฟังที่น่ารักของนางฟ้า Random of Love จะได้เจอไหม เบื่อแล้วคนเก่ารักเก่าๆ เรามาดูซิว่าจะมีคนใหม่เข้ามาไหมนะคะ สุ่มนะคะ รักที่จบไป ใครจะเข้ามาเยียวยาความรู้สึกความเจ็บปวดให้คุณรักครั้งใหม่ของคุณจะคือใครให้ไพ่บอกทีค่ะ คนทางไกล ชาวต่างชาติ ชาวแดนไกล ใครก็ได้ที่อยู่แสนไกลจากอ้อมอกคุณ บางคนอาจจะไม่เคยเจอคุณเลยนะคะ บางคนอาจจะรู้จักคุณแล้ว เป็นการ reunion หวน return กลับมา Chariot ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเยียวยาเติมเต็มความสุขให้คุณอาจจะเป็น new love ของคุณ หากแม้ว่าคุณแบบว่าได้รู้จักกับเขา เขาจะทำให้คุณมีความสุขเขาชาวธาตุน้ำเป็นคนจิตใจดีใจเย็นละมุนต่อใจ แล้วก็คิดแล้วคิดอีกว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี ตัวเขานะคะอาจจะเป็นคนใจเย็น แต่ว่าในความใจเย็นเขาเป็นคนชัดเจนนะคะ รักใครรักจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งผู้หญิงผู้ชายชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเข้ามา support เยียวยาหัวใจคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเข้ามาในรูปแบบแบบว่าขอแบบสานสัมพันธ์พูดคุยกับคุณแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นกัลยาณมิตร คุณอาจจะได้เจอเขาในสถานที่ท่องเที่ยวหรือใดๆก็แล้วแต่ด้วยนะคะ ผู้ชายผู้หญิงหมายเลขสามเลขเจ็ดเลขเลขสิบเอ็ดนะคะ เลขสิบเอ็ดเป็นเลขคู่เลข soulmate ด้วยนะคะ เดือนมีนาเดือนกรกฎาเดือนพฤศจิกา คุณจะได้เจอคนคนนี้หรือคนคนนี้อาจจะเกิดเดือนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มความเจ็บปวดมา support เยียวยาหัวใจคุณให้คุณรู้ว่าความรักใหม่ ความรักครั้งใหม่รักที่มันใช่รักที่มันโรแมนติกละมุนต่อใจ เขาจะทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อคุณ คุณไม่ต้องทำอะไรแค่นั่งสวยๆเขาก็รักนะคะใบต่อไปนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณคือใครให้ไพ่บอกที Knight of Cups แน่นอนค่ะทางไกลควบม้า ขึ้นเครื่องบินขับมอเตอร์ไซค์ Knight of Cups อัศวินถ้วยผู้ชาย ร้อนแรง จิตใจดีมากบารมีคนนี้เอาจริงนะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในลัคนาราศี วันเดือนปีเกิดนะคะ ที่มีเลข สี่ เลข แปด แล้วก็เลข สิบสอง นะคะ ธาตุไฟเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ รักร้อนแรงของเขาพอเขาได้เจอคุณนะคะ เขารู้เลยว่าคุณคือคนที่ใช่ เขาจะทุ่มเทก็อย่างที่บอกอะค่ะ คุณแค่นั่งสวยๆ เดี๋ยวเขาก็รักนะคะ คนคนนี้แวบแรกที่เขาได้เจอคุณนะคะ เขาบอกเลยว่ากับคนนี้คือเขาต้องทำอะไรสักอย่าง คือต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อคุณ เขาจะเข้าเข้ามาทำให้คุณรักพิชิตหัวใจคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกล คือทางไกลแน่นอนค่ะ ออกมาสองใบ แล้วก็บอกมีการควบม้าใดๆด้วยนะคะ เขาต้องใช้ระยะทางในการเดินทางมาหาคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ มุ่งมั่นชัดเจนรักใครรักจริงเช่นกัน ทำอะไรก็คือทำจริงนะคะ เขาอาจจะเปิดอกให้คุณรู้หมดเลย อาจจะเปิดทุกเรื่องกับคุณให้คุณรู้ว่าเขามีอดีตแบบไหน เขาเจออะไรมาบ้าง และพอเขาเจอคุณด้วยความที่คุณเป็นธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำกับธาตุไฟเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะคะ คนหนึ่งเย็นคนหนึ่งร้อนนะคะ ความรักครั้งใหม่ของคุณครั้งนี้จะนะคะ จะเจออัศวินดาบเข้ามาทุ่มเทเป็นสายเปย์เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดวันเสาร์วันจันทร์วันอังคารวันศุกร์ได้ด้วยนะคะ ใบต่อไปนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นใครให้ไพ่บอกทีนะคะ Seven of Swords เจ็ดดาบที่ผ่านมาชีวิตเขาเจออะไรมา เขาจะบอกคุณหมด ที่ผ่านมาเขาเจ็บปวดทุกข์ใจแบบไหน เขาจะบอกคุณหมด และเขาจะรับทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับคุณได้หมดค่ะ ไม่ว่าคุณจะผ่านการแต่งงานหย่าร้าง มีลูกเป็นม่ายใดๆก็แล้วแต่ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อุปสรรคในความรักเลย เขาจะเติมเต็มให้คุณนะคะธาตุน้ำซ้ำนะคะ เลขเจ็ดนะคะ ราศีกรกฎได้นะคะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มทุกสิ่งให้คุณจนคุณรู้สึกว่าแบบ เนี่ยแหละ คนนี้แหละที่ใช่ เนี่ยแหละ คนนี้แหละที่ทำให้เขาให้คุณหัวใจฟู เนี่ยแหละ คนนี้แหละที่คุณแบบนั่งสวยๆเขาก็รักนะคะ คุณแทบจะไม่ต้องทำทำอะไรหรือพยายามทำอะไรเลย คนคนนี้จะจัดเต็มให้คุณแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นใครให้ไพ่บอกที Eight of Wands คนคนนี้มีความพยายามต่อให้ต้องฟันฝ่าอุปสรรคแค่ไหนผู้ชายผู้หญิงหมายเลขแปดเลขแปดเกิดราศีสิงห์ธาตุไฟได้นะคะ เขาจะมีความพยายามมากต่อสู้กับอุปสรรคทุกสิ่งอย่างเพื่อให้พิชิตใจคุณนะคะ หากแม้นว่าเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว เขาจะทุ่มเทและทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์และทุกทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขนะคะ เขารู้แล้วค่ะว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเขาคือคุณคือคนที่เขารักและก็พร้อมที่จะทุ่มเทนะคะ